แมสซี่124ครับพร้อมกับราคาโปรครับราคาพิเศษครับมีไม่กี่ตัวครับที่เช็คระบบพร้อมใช้งานทันทีครับป้ายเหลืองด้วยครับแมสซี่124ครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับมีทั้งหมด4ตัวเท่านั้นครับ จองได้ที่ 0639264156 ครับแต่ก่อนที่จะจองต้องรู้ราคาก่อนครับมันราคาเท่าไหร่กันแน่ครับ ราคาอยู่ที่ 245,000 บาทครับ 245,000 บาท พร้อมใช้งานพร้อมส่งแล้วก็สาธิตให้ดูด้วยครับว่ามันใช้งานได้อย่างแน่นอนครับจองได้ที่ 0639264156 ครับกับช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เราอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ มาชมตัวจริงกันก็ได้ครับมีเครื่องอัดฟางมากกว่านี้ครับแต่อันนี้เป็นราคาพิเศษกับแมสซี่124เช็คระบบเก็บสีพร้อมใช้งานครับ แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยครับ 245,000 บาทเท่านั้นครับกับ แมสซี่124ครับ